เฮ้ยโอ้โห ผมชอบเหินนี้จังเลย เฮ้ยโอ้โห ดูสิทำได้ครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไม่ได้ทำอะไรค่ะคุณตำรวจ
ครับ
ไม่มีสิ่งอื่นใดเลยค่ะไม่มีค่ะมีได้ทำความผิด
จอดดูเฉยๆครับ
อันใดสิแบบว่าอะไรค่ะไม่มีไม่มี
ขอตึงๆเลยครับคุณตำรวจ
เฮ้ย
เฮ้ยโห เหลี่ยมนี้เจ้าได้แต่ใดมานี่
อย่า หนูขอร้องเถอะ
เฮ้ยเขายิงแล้วว่ะเฮ้ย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 ตำรวจใจเย็นครับ
อย่ายิงอย่ายิงไอ้ ใจเย็นค่ะคุณตำรวจใจเย็นค่ะ เขาเอาว่ะเขาเอาเขาหมั่นไส้เราว่ะ
เฮ้ยโอ้โห ผมชอบเหินนี้จังเลย เฮ้ยโอ้โห ดูสิทำได้ครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ขออนุญาตเข้าวอลครับคุณหมอขอที่สนคนหนึ่งครับ ใช่ครับ ขอบคุณครับ
แต่ว่านะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่บินยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
เศร้าใจอ่ะ
เฮ้ยบัง
ทำอะไรบอสผมเนี่ยหืม
ฮะ
ไม่ไหวว่ะคุณสิริโอ้ย
ไม่ไหวเหรอไม่ไหวเหรอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
พาไปล่อลวงมาค่ะ
บังพาคุณสิริไปพารถหน่อย
ได้ได้
ไป ล่อลวงมาล่อลวงมา
เฮ้ย
ก็บอกแล้วว่าถ้าแบบถ้ารถไม่พังหรือรถไม่ดับอะจับไม่ได้แน่นอน
เชื่อแล้วครับ
ร้องเสียงหลงเลย ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เออเออเออ ไหนวะ ไหนอะ เอ้า ไม่ใช่รถฉันนี่ว่ะ รถเจลี่นี่ว่ะ เจ๊จ๋า
ว่าไง
รถเจ๊บึ้มน่ะต้องมาพาวรถแต่สิริรออยู่ที่พาวรถน่ะ
ฮะ ได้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 
ใช่ฮะรถบึ้มเมื่อกี้
ไปค่ะกำลังไปกำลังไป
ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
โอ้ย เจ๊เอาตังไป
มาเลย
1,500ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรียบร้อย
เสร็จสิ้นฮะ
Thank you
thank you เมื่อกี้ เมื่อกี้พาคุณเหวงไปบึ้มมา
เพิ่มบ้านเหรอ เอาเหรอ
ใช่
เขาไปไหนเหรอล่ะ
น่าอยู่สอนอไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า
โอเค
ค่อยเข้าไปถามเขาตอนนี้ เขาร้องว้ายแตกมากเลยอ่ะว้าย
<laughs> เราเยอะเหรอ
จริง เสียงหลงเลยอ่ะพาพา
หลงเวอร์
พากระโจนเข้าปั๊มไม่ใช่เข้าถัง
ถังส้มใช่ไหม
ใช่ถังหลังสอนอเนี่ยถังส้มหลังสอนอน่ะ
<laughs> โอเคโอเค
ครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.